สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hands Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Macbook Pro ปี สองพันยี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ขออนุญาต พับให้ดูก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ นี่นะฮะ ขอที่เป็นรอยๆเป็นรอยมือผมนะครับ ไม่ใช่รอยถลอกหรือแต่อย่างใดนะครับ เป็นรอยมือผมล้วนๆเลยนะครับเนี่ย สภาพคือพร้อมใช้งานมากเลยนะครับนี่นะฮะ สวยเลยนะครับ อาจจะมีรอยบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ไม่มีผลในการใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับนี่นะฮะ สวยๆนะครับนี่นะฮะ สภาพสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ โอเคมาดูภายในตัวเครื่องกันเลยนะครับ ขออนุญาต เปิดให้ดูกันนะครับฟืบนะครับนิ่มๆเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ ผมชอบมากเลย ตรง Touch Bar เนี่ย <laughs> มันดูดีจังเลยนะครับนี่ฮะ Touch Bar สวยๆนะครับ นี่ฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ฮะเลื่อนมองเลื่อนเมาส์ได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ นะฮะมาดูตัวนี่นะครับ โอเค ตรงนี้แล้วกันเนาะนี่นะครับเป็น macbook pro ตัวนี้นะครับนี่นะฮะ นะครับปี สองพันยี่สิบ เนาะนี่นะครับ สภาพก็สวยๆอย่างนี้เลย อ่ะแล้วก็ให้ดู เกี่ยวกับระบบเนี่ยฮะ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ Cycle นะครับ Cycle แบตประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติครับไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ นี่ฮะ ขออนุญาตขยับให้ดูนิดนึงนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ นี่นะฮะ ก็เลื่อนๆของผมนี่แหละครับ <laughs> นี่ฮะเลื่อนๆไปได้หมดนะครับนี่ฮะ เครื่องสวยๆสภาพดีๆขนาดนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะให้ดูกันคร่าวๆนะครับนี่ฮะ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับ ถ้าได้หาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับตัวนี้นะฮะ macbook pro นะครับซื้อไปคุ้มๆนะครับราคาไม่แพงด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับอุปกรณ์นะครับนี่นะฮะก็มากันครบกล่องเลยนะครับ หัวชาร์จสายชาร์จต่างๆมากันครบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าได้สนใจนะครับก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับจะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ